สวัสดีคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป สามดี นะฮะวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาซิ่งนะครับผมกระบะ ตู้ทึบนะครับผมนะซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะครับผมนะเอ Thunder Express นี่เองทุกคนนะผมนี่ อันนี้เป็น Isuzu d max นะครับตัว All New สองพันยี่สิบสี่ครับผมนะ ดูการตกแต่งนะฮะวัสดุที่ส่งด่วนนะครับผมนะ <laughs> นี่ เครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ เจ ไอ สอง เจ ครับผมนะฮะ แล้วก็ฝากระโปรงแบบ ใสครับผมนะฮะโชว์เครื่องนั่นเองทุกคนนะครับผมอืม อันนี้ผมได้ modify ขึ้นมานะผมดีไซน์ขึ้นมาเองครับผมนะส่วน นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ของ หนังหรือว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งครับผมนะฮะ Thunder Express นั่นเองครับผมนะสงครามส่งด่วนครับผมนี่ก็ตามกระแสกันหน่อยครับผมนะนี่เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับการตกแต่งนะครับ นี่ก็เราใส่ล้อ เอ็ม เค ครับผม <laughs> สุดจัดนะครับลายเขากวางสิบแฉกนั่นเองครับผมหน้าหลังเลยนะฮะ นี่เราก็ได้ทำการเติมลมเรียบร้อยแล้วหลังที่หลังจากที่เรานะครับ โหลดพัสดุขึ้นมาแล้วครับผมนะตอนนี้เราจะเตรียมนะครับวิ่งส่ง ขึ้นทางด่วนนะครับตจวครับ ดูรถเงาแวบทุกคน อันนี้เคลือบเงาแบบพิเศษครับผมนะฮะทำให้รถดูเงาครับผมนะ ก็ตกแต่งซิ่งเลยนะงานนี้บอกไว้เลยว่าซิ่งแน่นอนครับผม <laughs> เฮ้ย เติมน้ำมันเรียบร้อยฮะเดี๋ยวพาทุกคนซิ่งบนทางด่วนเลยแล้วกันนะครับผมนะ นี่ก็อยู่แถวๆกรุงเทพนั่นเองครับผม เฮ้ยเปิดไฟได้ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวหามุมดีๆก่อน บอกเลยกระบะซิ่งนี่ หามุมขับยากทุกคน ผมหามุมตรงๆก่อนจะได้ขับ สบายๆฮะ ฟังเสียงซะก่อน ด่วนไม่ด่วนก็น่าจะรู้ครับอันนี้ <laughs> ส่งด่วนทันใจแน่นอนครับ แต่งแบบนี้ฮะโอ้โห แซงซ้าย เพราะว่าผมต้องเลี้ยวซ้ายฮะ เดี๋ยวนะตัวเกียร์หายไปไหนวะเนี่ย เปิดชุดเกียร์หน่อยโอ้โห มัวแต่มองครับชุดเกียร์ ไม่รู้รถจะขับได้หรือเปล่าเนี่ย มันชนไปแล้วมัน จะเสียหลักนะทุกคน จะขับต่อไม่ได้ ดูซิว่าจะได้ไหม ลืมเปิดไว้ดูเกียร์ครับผมนะเพราะต้องมองเกียร์ด้วย ดูรอบดูเกียร์ฮะ ขับต่อได้อยู่ทุกคน ซิ่งกันต่อไปครับ Thunder Express เนี่ยเอ ในคู่แข่ง Thunder Express ยังไม่มาครับผมนะ Easy นะ Easy ยังไม่มา รอคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ขอ Thunder ซะก่อนนะฮะไปครับผม นี่ สายสายสายโอ้โห จ่ายค่าทางด่วนกันทุกคน เราต้อง auto park นะครับเท่านั้นนะฮะ นี่ ไปครับผม ซิ่งกันต่อไป อือหือ มุดเลยนะฮะงานนี้ อือหือฉลับ อืม รถเยอะรถเยอะตรงนี้ รถเยอะรถเยอะ หามุมดีๆก่อนจะขับง่ายๆนะทุกคน เอ้ยไปอะ ไปครับผม เปิดไฟไล่แล้วหน่อยดิขับช้าเหลือเกิน ผมส่งด่วนนะครับพี่ไปโอ้โห รถแช่ขวาด้วยนะโอ้โห พี่ แช่ขวาทำไมเนี่ยผมจะซิ่งไง เออ เอ้ย ฉลับเลย อันตรายอันตรายฮะ เราจะไปให้ถึงจุดหมาย <laughs> ไปต่อครับมุดไปเลยครับผม นี่ยิงยาวๆลุกไปดาวคะนองฮะ <laughs> สับหกสักหน่อยนึง ร้อยแปดสิบนะฮะตอนนี้ สำหรับตู้ทึบนี่ถือว่า เอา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 ยากครับผมนะฮะ ขับแรงๆแล้วลมมันตีฮะ นี่ผมก็เริ่มสายๆแล้วนะ นี่ข้างบนเริ่มโล่งครับ เหยียบได้ฮะ ในช่วงที่ติดเราก็ต้องผ่อนนะ อืม แหมรถช้าชอบวิ่งวิ่งขวานะทุกคนดู เราต้องมาลำบาก มาแซงซ้ายอะ ซิกแซกเอา อือ อือ มีช่วงที่มันติดนะฮะแล้วก็ช่วงโล่งครับผม ต่อได้ครับผมไปครับผม อือ ไปครับ อือ เราต้องประคองสินค้าของลูกค้าครับ ให้ถึงปลายทางอย่างปลอดภัยฮะ <laughs> ทันเดอร์ทันแน่นอนครับ จึ๊ก โหซอกนี้ เสียงมากเลยครับ ไปครับ เอ้ย ขอสองร้อยสัก ทีหนึ่งฮะ โค้งแล้วเนี่ย รถติดรถติด โอเคเดี๋ยวเราแยกแล้วก็ลงเลยฮะ เอ้ นี่ไม่ค่อยมีรถตรงนี้ เราตัดไปเลยฮะ ไม่ค่อยมีรถบรรทุกครับผมมีแต่รถเล็กฮะ ไปครับ รุ่นไหนก็ไม่รู้ฮะ ไอ้ร้อยเจ็ดสิบครับผม ว่าเราจะสุดได้ที่สองร้อยหรือเปล่าร้อยเก้าสิบแล้วนะฮะ ร้อยเจ็ดร้อยเก้าเจ็ดสองร้อยแล้วครับผม สำเร็จภารกิจครับวันนี้วิ่งสองร้อยได้บนทางด่วนนะครับ สองร้อยยี่ด้วยซ้ำ อืมโอเคครับ เอ้ยโอ้โหแรงจริงแรงจริง เราลงดีกว่าครับผมนะฮะอืม นะโอเคครับผมนะฮะอืมเดี๋ยวเราจอดก่อนแล้วกันครับผม เอ้ แวะข้างทางสักหน่อยเอ้ย โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมนี่ Thunder Express ครับผมนะฮะก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะฮะส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับผมนะ รถทุกคันผมก็เน้นเริ่มมาทำ mod เองแล้วครับผมนะใครอยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมนะนี่ วันนี้น้าป๊อป สามดี ก็ลาไปก่อนนะครับกับเจ้า Thunder Express นั่นเองครับผมบ๊ายบาย